สวัสดีค่ะ ChewyDress ค่ะ วันนี้จะมารีวิวแอปPower Mirror นะคะ อันนี้เป็นแอปที่แชลวี่ลองเชื่อมต่อระหว่าง Android to PC เนาะ ซึ่งแชลวี่ลองแล้วมัน work มากเลยทุกคน เรียกว่าแบบเซอร์ไพรส์สุดๆเลย แถมโปรแกรมนี้โหลดฟรีนะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากได้ตัวเต็มก็ต้องซื้อแบบพรีเมียมอะเนาะ ยังไงก็แชลวี่จะพยายามทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆรับชมนะ บางคลิปอาจจะไม่มีเสียงต้องขออภัยด้วยนะคะ ช่วงนี้อยู่ในระหว่างการปรับปรุง แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนใจให้ค่าขนมแชลวี่โดยผ่านการโดเนทผ่าน True Wallet ได้นะคะเพื่อนๆ ใช่ <laughs> จริงๆแชลวี่ก็เป็นคนที่ค่อนข้างอ๋องพอสมควรเลยค่ะ คืออย่างแบบทำวิดีโอเสร็จบ้าง เสียงหายบ้างอะไรบ้างก็ต้องเรียนรู้จากพวกรุ่นพี่อีกเยอะเลย ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscriber นะ เดี๋ยวแชลวี่ช่วงหลังๆจะมีอัดวิดีโอบรรยากาศในการเล่นเกมเนาะ ที่ว่าแชลวี่เล่นเองส่วนตัวแบบแชลวี่อยากโชว์ฝีมือให้ทุกคนเล่นมั่ง ถึงแม้แชลวี่จะอยู่ดาวอังคารมานาน แต่ตอนนี้ติดอยู่บนโลกมนุษย์ค่ะ พอดีว่าที่ดาวอังคารเขามีกฎหมายว่าถ้าห่างมาจากโลกมนุษย์ต้องกักตัว 15 วัน ซึ่งแชลวี่ไม่ไหวหรอก <laughs> แชลวี่ตัวเปื่อยเป็นซุปพอดีก็เลยคิดว่าแบบอาศัยอยู่โลกมนุษย์ยาวๆไปช่วงนี้แล้วกันเนาะ แล้วไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะ คิดถึงแชลวี่มาหาได้นะคะ